สวัสดีครับ ก็วันนี้ก็จะมาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ ก็จะมา ติดสอนลงการติดตั้งโปรแกรม Microsoft Office เวอร์ชัน สองพันเจ็ด นะครับ ก็วิธีการก็มีดังนี้ครับ ให้เราไป โหลด ไฟล์มาจาก เว็บ Microsoft นะครับ หรือว่าใครที่มีแผ่นโปรแกรมอยู่แล้วก็ให้ใส่แผ่นเข้าไปใน ถาด ดี วี ดี ได้นะครับ ก็จะมาเจอ สำหรับใครที่ ใส่ ดี วี ดี ได้นะครับ หรือว่าใครที่ดาวน์โหลดมาจากเว็บ ผู้ผลิตนะครับ ก็ให้ทำการ แยกไฟล์ออกมาก่อนนะครับ ผมจะแยกไว้ที่เดสก์ท็อปนะครับ นี่นะครับ เราก็จะได้โฟลเดอร์ตัวนี้มานะครับ ตัวนี้จะเป็นการการติดตั้งโปรแกรม Microsoft Office สองพันเจ็ด นะครับ ซึ่งตัวนี้เป็นเวอร์ชันภาษาไทยนะครับ วิธีการก็คือให้เราไปที่ ตัวนี้ครับ ไฟล์ setup dot exe นะครับ ให้เราทำการ ดับคลิกเปิดขึ้นมาครับ หรือ ใช้คำสั่ง run as admin ก็ได้นะครับ โปรแกรมก็จะทำการ ตรวจทานให้เรานะครับ ก็จะมาขึ้นหน้าจอนี้ครับ ให้เราทำการใส่ ซี ดี key ที่ได้มาจาก ผู้ผลิตลงไปในช่องนี้ครับ ถ้าใส่ถูกมันจะเป็นเครื่องหมายถูกนะครับ แต่ถ้าใส่ผิด มันจะไม่ให้คลิกต่อไปได้นะครับ เราต้องใส่เครื่องหมายให้ถูกนะครับ ในที่นี้ผมก็ใส่ตัวนี้ไปครับ จากนั้นให้เราทำการคลิกต่อไปนะครับ เพื่อเป็นการติดตั้งโปรแกรมนะครับ จากนั้นขั้นตอนต่อไปเป็นการ ติดตั้งนะครับ คลิกที่ติดตั้งเดี๋ยวนี้ครับ โปรแกรมก็จะทำการติดตั้งลงเครื่องให้เรานะ โดยที่เราไม่ต้องไปตั้งค่าอะไรมากมายนะครับ เพียงแค่รอนะครับ ก็สำหรับใครที่ ใช้ Office รุ่นนี้อยู่นะครับ ก็จะ สามารถเปิดเวอร์ชันที่เป็น สองพันสาม ได้นะครับ แต่ว่าการจัดหน้าต่างหรือว่าการจัดหน้าต่างๆจะไม่เหมือนกับต้นฉบับนะครับ สมมติคุณเปิดไฟล์ Word สองพันสาม คุณเอามาเปิดกับ สองพันเจ็ด อย่างนี้ครับ การจัดหน้ามันก็คนละแบบกันนะครับ ก็ ส่วนมากจะใช้ได้กับ Excel นะครับ เพราะมันเป็นแค่ตารางนะครับ มันจะเหมือนกันนะครับ ส่วน Word กับ PowerPoint นะครับ มันจะแตกต่างกันนะครับ การจัดหน้าเค้าโครงหน้ากระดาษต่างๆนะครับ ก็แนะนำให้สำหรับใครที่ ทำ ไฟล์ในอะไรเวอร์ชันอะไรครับ ก็ให้เปิดกับเวอร์ชันนั้นนะครับ สมมติผมทำเกี่ยวกับ อ่า Word สองพันสาม ผมก็ต้องเอามาเปิดกับ Word สองพันสาม ครับ ถ้าเอามาเปิดกับ Word สองพันเจ็ด เราก็จะได้มาตั้งหน้าใหม่ทันทีครับ ครับ ตอนนี้ก็โปรแกรมก็จะทำการติดตั้งลงเครื่องให้เรานะครับ ก็ขั้นตอนนี้อาจจะใช้เวลาสักหน่อยนะครับ อ่า ตอนนี้โปรแกรม Microsoft Office Professional Plus สองพันเจ็ด ก็ได้ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ อ่า เรามาดู โปรแกรมครับว่ามันมีอะไรบ้าง ที่มากับชุดตัวนี้ครับ อ่า โปรแกรมที่มากับชุดนี้ก็จะมี อ่า Microsoft Office Excel สองพันเจ็ด นะครับ Microsoft Office InfoPath สองพันเจ็ด นะครับ Microsoft Office Word สองพันเจ็ด นะครับ Microsoft Office Outlook สองพันเจ็ด นะครับ Microsoft Office PowerPoint สองพันเจ็ด นะครับ แล้วก็มี Microsoft Office Access สองพันเจ็ด นะครับ แล้วก็มี Microsoft Office Publisher สองพันเจ็ด นะครับ ผมจะพามาดูหน้าตา Microsoft Word สองพันเจ็ด นะครับ นี่นะครับ หน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับ นี่คือ Word สองพันเจ็ด นะครับ ก็จะต่างจาก สองพันสาม ไปมากเลยทีเดียวครับ ด้วย User Interface แล้วก็มุมมองต่างๆครับ เปลี่ยนไปมากครับ ครับ การติดตั้งโปรแกรม Microsoft Office สองพันเจ็ด ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ แล้วคลิปหน้ามีอะไรดีๆ สาระดีๆมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมอีกก็อย่าลืมติดตามรับชมกันนะครับ ก็คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ